นำเสนอเพื่อเป็นหลักการแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่24แล้วนะครับ พักบนไว้ก่อน พัก3ตัวบนไว้ ใครยังไม่ได้จองลอตเตอรี่ เรามาดูมาดีล่างสูตร5เพื่อจองลอตเตอรี่เน้นๆ เค้นจองล็อตกันอีกรอบ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ ปีนี้9งวด ก็มาทุกงวด 5ตัวมาตัว สูตรมีหลายแบบ 4ตัวมาตัวก็มี 3ตัวมาตัวก็มี แล้วแต่หลักการ ถ้าน้อยตัวโอกาสหลุดมันก็เยอะ แต่มาดีล่างจะเน้นไปที่5ตัว6ตัว จะติดล่าง อย่างงวดล่าสุดนี้ก็70364มา6ออก06งวดนี้60982เราก็จะมาเทียบ2ตัวบนที่ให้ไว้ครั้งก่อน ชุดเต็มชุดเต็มครั้งก่อนครับ15 18 19 2ก็28 29 5ก็15 65 75 95เราจะมาคัดกันอีกที คัดว่า60982จะเหลือกี่ชุด ทุกชุดนะครับต้องไปกลับไม่กลับตับแตกจำไว้ได้เลยครับเรามาดูเลข6กันก่อนนะครับ ถ้า6มาจะมี6อะไรที่เหลืออยู่6มีอยู่ชุดเดียวนะครับ คือ65นี่ครับ6มีอยู่ชุดเดียว ถ้าใครชอบ6ล่างก็จัดไป65จองล็อต เลขต่อไปเลข9ถ้า9มา จะมี9อะไรบ้าง ความจริงก็มีอยู่แล้วแหละครับ3ชุดที่มี9ไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะเราคัดไปแล้ว19 29 95เลขกลุ่มนี้เป็นรูป <coughs> เลขกลุ่มนี้เป็นเลข กลุ่มเลขกษัตริย์นะครับ2995พวกนี้เลขกษัตริย์ เลขเชื้อเจ้า ต่อไปเลข8 8มีอยู่2ชุดนะครับ18 28 2ชุดเท่านั้นมีใครชอบบ้าง8ล่าง ถ้าชอบก็จัดไป18 28ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน บางท่านก็อาจจะชอบชุดเดียว2ชุดก็ว่ากันไป2ก็ มีชุดเดียวแหละครับที่คัดมาไว้คือ2992ชุดเดียวกันนะไปกลับ ก็มีอยู่65 19 29 95 18 28ถ้าชุดนี้มาคัดจากชุดเต็มก็จะเหลือ6ชุดนะครับ6ชุดไปกลับ ไม่กลับตับแตก ขีดเส้นตีเส้นไว้สักหน่อยจะได้ชัดเจน อย่าลืมนะครับสูตรล่าง ท่านใดที่ตามกันมาตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ ล่างคือ ชน5ล่างนะครับ5ล่าง ชน4สูตร เทพชัยนักคำนวณขอเน้นไปที่เลข5จะมาหรือไม่ วันที่1มิถุนาเราก็จะทราบกัน ว่าไปตามสูตร จัดให้ตามสูตร บางทีเลขรักมักไม่มาก็เป็นไปได้ สมมุตินะครับชอบ95บางทีอาจจะออก65ก็ได้ เพราะเลขเดียวกัน65 95หัวขึ้นหัวลงเลข6เลข9ครับท่าน คลิปนี้ก็ เรามาให้ท่าน เผื่อบางท่านยังไม่ได้จองลอตเตอรี่ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ ว่าจะเอาคู่ไหนดี ชน5สูตร วัดใจจัดไป 95 65 นี่ครับชมกันชัดๆ แคปหน้าจอไว้ได้เลย ไปจองลอตเตอรี่กันได้ นี่นะครับมาดีล่างสูตรใหม่ สูตรที่5มาดีล่าง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ แวะมาให้ท่าน คัดเค้น เน้นจองลอตเตอรี่ขอบพระคุณนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่กดไลค์กดติดตามกันไว้สวัสดีครับ